กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้อยู่กับช่องพีจุกจิกอีกแล้วนะครับนะ
Okay.
ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูบรรยากาศตอนดึกกันบ้างนะครับในเมืองภูเก็ตว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าภูเก็ตตอนนี้ เข้าหน้าฝนนะครับพี่น้องเข้าหน้าฝนครับฝนตกประมาณ 3-4 วันแล้ว ยังไม่หยุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนคืนนะว่าให้ดูว่าภูเก็ตมันสวยขนาดไหนนะ ครับ ดูกันไปครับดูกันไปครับผม จะถ่ายไปเรื่อยแต่ว่าผมก็กลัวตำรวจนะ ผมกลัวตำรวจมากเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขับเร็วหรือว่าไม่ได้เบิ้ลไม่ได้อะไรครับ
Okay.
นะครับเพื่อนๆผมก็กลัวตำรวจด้วยนะครับตอนคืนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขับเร็วหรือว่าไม่ได้เบิ้ลไม่ได้อะไรครับผมแค่ขับมา ให้เพื่อนๆดูต่างจังหวัดนะครับนะคนที่อยู่ต่างจังหวัดคืออยากมาเที่ยวภูเก็ตคือมาได้นะครับนะ มาดูบรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับนะตอนกลางคืน ของภูเก็ตครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ผมจะเวียนรอบเมืองแค่รอบเดียวนะครับนะ ผมกลัวตำรวจนะครับนะ ถึงแม้เราไม่ได้ขับแรงหรือว่าไม่ได้เบิ้ลไม่ได้อะไรนะเขาจับเราได้ครับเพราะว่าท่อรถเราดังเราก็ผิดแล้วนะท่อรถเราดังอ่ะ
Okay.
เนี่ย ในเมืองก็จะประมาณนี้ครับ ก็สี่แยกนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลย เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดก็มาได้นะครับ เนี่ยเขาจะมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกันตรงนี้ ครับ เนี่ยเป็นย่านเมืองเก่านะตรงนี้ สวยๆเลย นะครับ มีอีกหลายที่ครับผมจะพาไปที่แบบ ที่ที่ผมอยากพาไปดีกว่านะผมไม่อยากไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ กลัวเขาตั้งด่านนะครับวันเสาร์ด้วย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในเมืองครับ นี่ก็มันก็ไม่เงียบเท่าไหร่ครับ นี่แหละจะเป็นประมาณนี้ สวยๆเลย บรรยากาศครับ คนมาถ่ายรูปนักท่องเที่ยวมาเยอะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากมาภูเก็ตมาได้เลยครับนะ
Okay.
มีหมดเลย มีผับมีอะไรมาเที่ยวโอ้สนุกมากเลยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาถ่ายรูปเหมือนกันอ่ะเนี่ย ย่านเมืองเก่านะครับเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปที่วงเวียนแล้วกันวงเวียนหอนาฬิกาครับ สวยหรือเปล่า นี่แหละก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง9ไลค์ด้วยนะผมจะได้ทำคลิปต่อไปเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วนะ
Okay.
กดติดตามกันเยอะๆนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เอาน้องมีเงินมา พาเพื่อนๆดูว่า ในเมืองภูเก็ตตอนคืนเป็นยังไงบ้างนี่โอ้ยสวยครับพี่น้อง นี่ไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆพาไปดูเรื่อยๆนะครับ
Okay.
ก็จะมีร้านอาหารต่างๆครับนะตอนคืนนะร้านอร่อยๆทั้งนั้น มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมขับรถต้องดูกระจกหลังตลอดเลยระแวงนะครับ นี่ ประมาณนี้ เพื่อนๆเคยมากันหรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมจอดติดไฟแดงแป๊บนึง โอ้สาวๆก็สวยนะภูเก็ตนะ หนุ่มๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดโสดหรือว่าอยู่ในภูเก็ตนะ สาวๆภูเก็ตโสดทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นนะ หนุ่มๆก็หล่อๆทั้งนั้นล่ะ <laughs> นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละ ในเมืองก็จะประมาณนี้ก็ มันไม่มีอะไรมากพี่น้อง สวยๆนะในเมืองอะ ไฟเป็นไรนะ แต่ว่าตอนนี้เรากังวลทั้งกลัวทั้งอะไรนะ เพื่อพี่น้องเพื่อเพื่อนๆผมทำได้อยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะนะให้ถึง9ไลค์ โอเคป่ะ
Okay.
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเวียนวงเวียนสะพานอีกรอบหนึ่งนะให้เพื่อนๆดูนะ ไปเวียนสะพานอีกรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งนะ เนี่ยตอนคืนก็จะมีเขามานั่งเล่นนะครับนะ นั่งเล่นตอนคืนนะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้บิดนะมันแรงเองโอ้สาวๆถ่ายรูปกันโอ้โอ้โอ้ โอ้อย่างสวย เวียนสักรอบนะครับ เวียนสักรอบพอ เราไปทางนี้ก็ได้เราไปทางหลังก็ได้ ไปทางนี้ดีกว่า มืดไหมเพื่อนๆมืดนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาเที่ยวได้นะมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เราข้ามสะพานไปดีกว่านะ
Okay.
โอเคป่ะ โอ้ยรถมารถมา โอ้จะมีเครื่องเสียงด้วยอ่ะ โอ้ยมีทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรนะ โอ้เขาเปิดเครื่องเสียงกัน ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นดีกว่า เราจะกลับแล้วดีกว่า เรากลับฝั่งนู้นดีกว่านะ ไปดีกว่า มันจะมืดนะเพื่อนๆ โอ้ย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  ผู้สาวว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ไหน ไปแล้วเพื่อนๆผมไปก่อนดีกว่า ผมกลัวไอ้เหี้ย <laughs> กลัวเขาทุบเอามึงเอาเหรอเขาทุบ ไม่เอาหรอกนะครับ ผมแค่มาขับรถเล่นนะพี่ๆอย่าทุบผมเลย นะครับ
Okay.
ไปทางนี้ดีกว่า เอาไหมสักรอบไหมเพื่อน ลองดูสักรอบไหม ไป
Okay.
ไป ไป อนุญาตสักรอบหนึ่งนะ ไป ไป ไปแล้ว พอพอพอ อิ่มใจอิ่มท้องแล้ว นะครับ รอบเดียวก็อิ่มใจอิ่มท้องแล้ว ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีร้านอาหารเยอะๆนะสวนหลวงนี่เองนะครับ ร้านเขาจะปิดแล้วแหละร้านเขาน่าจะปิดแล้วแหละมันดึกมากแล้วเพื่อนๆจะเข้าเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
Okay.
ไม่ใช่ดิบนะผมเติมมาเต็ม <laughs> หยอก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  นี่มาถ่ายให้เพื่อนๆดูไงว่าตอนคืนภูเก็ตเป็นยังไงนะว่ามันสวยขนาดไหนนะว่ามันน่าเที่ยวขนาดไหน ว่าเพื่อนๆแล้วเนี่ยนะ เพื่อนๆกดไลค์ถึง9ไลค์ก็พอแล้ว
Okay.
นะครับ โอ้ยแรงเกิน เราจะไปทางไหนซ้ายขวาดีวะซ้ายขวาดีวะ ซ้ายขวาตรงดีวะ วังเวงเพื่อนๆเอ้ยวังเวง นะครับวังเวงมากเลยไม่รู้จะไปทางไหน อาจารย์จ้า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  บิดทีก็เด้งเลยบิดทีก็เด้งเลย เดี๋ยวก็พังแล้วถ้าบิดแบบนี้พังแน่นอน นี่ไงสวยหรือเปล่าเพื่อนๆ เห็นไหมน่าจะเห็นนั่นแหละโอ้ไฟเขียวพอดี ไฟเขียวพอดีเพื่อนๆโอ้ มันจะเป็นแก๊ปเยอะๆเลยนะ ไปก่อนไฟเขียวพอดี แน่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  ฮิว เนี่ยร้านอาหารเยอะแยะมากเลยโอ้ฝรั่งฮัลโหล you ฮัลโหล my friend what your name <laughs> ไฟแดงอีกแล้วเพื่อนๆจอดติดไฟแดงแป๊บนึง ไปเขียวแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้แรงมากเลยรถเขาโอ้โหโอ้ โอ้ยกระจกเราก็อยู่ไม่นิ่งดูสิ โอ้ยโอ้ย โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็พามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะ ว่าภูเก็ตสวยขนาดไหนนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิม9ไลค์เหมือนเดิมนะกดติดตามกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมและจบคลิปทุกคนนะครับนะ
Okay.
มายังไงก็ต้องแพ้ลานะพี่น้อง นะครับยังไงก็ต้องแพ้ลาลาอะไรก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับเพื่อน